สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถ Benz e 200นะคะ W212 นะคะคันนี้เป็น CGI เบนซินปี 2012 นะคะ ด้านในนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้ามี memory นะคะ 3 จุดนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Elegant แล้วนะคะ ลายไม้รอบคันม่านไฟฟ้าหลังนะคะ ไฮโซโก้หรูมาก ๆ เลยค่ะ ราคาโปรโมชั่นตั้งขายที่ 859,000 บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 19,000 บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนรายรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ 36,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยน่าใช้นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายนะคะ พวงมาลัย multifunction ลายไม้รอบคันนะคะ แอร์ก็เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะคะ แอร์แบ็กรอบคันเลยค่ะ มีม่านไฟฟ้าหลังอีกต่างหากนะคะ แอร์ตอนหลังค่ะหรูหรากว้างขวางนั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ W212 ปี 2012 ค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกต่างหากค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดในการจัดไฟแนนซ์กับแอมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะ รถ Benz e200 cgi Elegant นะคะ blueefficiency นะคะ คันนี้ปี 2012 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ